เราชนะ กรุงไทยมีคำตอบชัด อนุวัฒเคลียร์ทุกคำถาม เงิน สองพัน บาทเข้าแล้วได้กันหรือยัง เงินยังไม่เข้า มีวิธีการแก้ไขอย่างไร แล้วกลุ่มทบทวนสิทธิ์ เงินจะเข้าวันไหน เช็คได้ที่นี่
อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เปลี่ยนมุมบ้าง เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเราเอาห้องน้ำออกอากาศนะฮะ หรือว่าเอาห้องน้ำออกเฟซนะฮะ เอ่อ วันนี้ไม่มีแล้วนะปิดประตูห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ มีหัวข้อหนึ่งนะฮะที่หลายคนถามผมเข้ามาเยอะนะฮะ และมันตอบค่อนข้างลำบาก เพราะว่ามันต้องใช้วิธีการอธิบายนะครับ เรื่องของการทบทวนสิทธิ์ฮะ หลายคนเป็นแล้วก็คิดว่า เอ๊ะ ฉันยื่นทบทวนสิทธิ์แล้ว ฉันจะรู้ไหมว่าฉันทบทวนสิทธิ์ผ่านหรือไม่ผ่าน ยื่นแล้วผ่านวันไหนอะไรยังไงบ้างนะฮะ วันนี้เราจะมีตารางนะฮะมาบอกนะครับ ซึ่งตารางเนี้ยเดี๋ยวผมจะนี่ฮะ มันคือตาราง อ๋อสีไม่มีนะฮะ ปริ้นสีหมด มันคือตารางขออภัยที่มันกลับหัวนิดนึงอย่าให้ดู ตารางการยื่นทบทวนสิทธิ์ว่าถ้าคุณยื่นช่วงไหน คุณจะรู้ว่าคุณทบทวนสิทธิ์ผ่านหรือไม่ผ่านนะฮะ จะมีตารางให้เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้หน้าเฟซแล้วกันนะครับ แต่ที่สำคัญเหมือนที่บอกไปนะครับ คนที่ยื่นทบทวนสิทธิ์แล้วนะครับ โดยเฉพาะคนที่บอกว่าใช้ฐานภาษาฐานภาษีเนี่ยปีหกสองได้ยังไง คุณต้องรีบยื่นภาษีทางผ่านทางระบบออนไลน์นะฮะ หลายคนบอกว่าอ้าวแล้วจะไปยื่นได้ไงเพราะปีหกสามตกงานทั้งเดือน ไม่เป็นไรครับ มีเท่าไหร่ก็ยื่นเท่านั้นครับ สมมติว่าคุณไม่มีรายได้ก็ยื่นไปแบบไม่มีรายได้นี่แหละฮะ บางช่องกรอกได้กรอกบางบางช่องที่มันบอกรายได้เท่าไหร่บอกไม่มีรายได้ก็ไม่มีรายได้ เพื่ออะไรเพื่อให้กระทรวงการคลังเอาฐานภาษีปีหกสามเนี่ยไปคิดนะฮะ ท่านจะได้ได้รับการเยียวยานะครับ เพราะว่าถ้าท่าน ยื่นทบทวนแล้วเนี่ยแล้วท่านไม่ยื่นภาษี หรือท่านไม่ดำเนินการอะไรเองนั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้าน ฐานมันก็ยังเป็นข้อมูลปีหกสองอยู่นะฮะมีโอกาสที่ท่านจะไม่ได้เนี่ยจะเยอะฮะตอนนี้ยังพอมีเวลานะครับสำหรับหลายๆคนที่ยัง ยังไม่ได้ยื่นภาษีรีบยื่นภาษีออนไลน์ครับจะได้เร็วนะฮะและก็บางส่วนที่บอกว่าฉันยื่นทบทวนสิทธิ์แล้วกดเข้าไปทีไรทำไมมันก็ยังขึ้นหน้าตาเดิมแบบเดิมเลยคุณอนุวัฒน์ทาง ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม เนี่ยมันแบบเดิมเลยทำไมมันเป็นแบบนี้วันนี้ผมจะมาบอกไทม์ไลน์ให้อ่ะเดี๋ยวผมจะหาแผ่นนี้ไปแปะไว้ให้นะทุกคนจะได้รู้ว่าฉันยื่นภาษีช่วงนี้ขออภัยฉันยื่นทบทวนสิทธิ์ช่วงนี้แล้วฉันจะรู้ผลเนี่ยเมื่อไหร่แล้วเงินเนี่ยจะได้เมื่อไหร่ในโครงการ ดับเบิลยู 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 เยียวยานะฮะ ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม ขออภัย โอ้ยลิ้นพันกันเอาละครับพร้อมไหมสำหรับคนที่ยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับว่าเอ๊ะทำไมฉันยื่นทบทวนสิทธิ์แล้วยังไม่ได้สักทีหรือจะได้วันไหนจะเช็ควันไหนและเช็คยังไงนะครับอ่ะพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูตารางแต่ตารางเนี่ยมันเป็นขาวดำนะขออภัยเพราะเป็นสีผมหมดนะฮะเดี๋ยวดูตารางให้แล้วก็ถ้ายังคิดไม่ได้ก็เอาตารางที่ผมแปะไว้ให้ในหน้าโพสต์เนี่ยมาดูฮะพร้อมกับที่ผมอธิบายนะฮะจะเข้าใจนะครับอ่ะพร้อมแล้วนะฮะไปดูตารางนะครับว่ายื่นทบทวนสิทธิ์แล้วยื่นช่วงไหนแล้วจะรู้ผลช่วงไหนได้เงินช่วงไหนนะครับอ่ะไป นี่ครับง่ายๆฮะ กำหนดการยื่นแล้วก็ประกาศผลการทบทวนสิทธิ์นะฮะสำหรับกลุ่มที่มีแอปเป๋าตังและกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลก็คือคุณไม่มีข้อมูลในปีหกสามเลยเป็นข้อมูลปีหกสองซึ่งหลายๆคนเนี่ยยื่นแล้วเอ่อเอกสารนี้หาไม่ยากนะครับเอกสารนี้เนี่ยหาได้นะฮะที่เพจของกระทรวงการคลังนะฮะเข้าไปได้หรือเดี๋ยวผมจะแปะไว้ในเพจอนุวัฒน์จัดให้ของผมนะครับมันแบ่งเป็นอย่างนี้มันแบ่งเป็นคือสองกลุ่มนะฮะคือกลุ่มที่ตรวจสอบคุณสมบัติทั่วไปและกลุ่มที่บอกไปคือตรวจสอบสมคุณสมบัติเรื่องเงินได้พึงประเมินก็คือฐานภาษีของคุณนี่แหละครับเอาไปเรื่องแรกก่อนกลุ่มแรกนะฮะตรวจสอบคุณสมบัติทั่วไปซึ่ง วันที่แปดกุมภาพันธ์ถึงยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยเขาให้คุณยื่นเอ่อกดปุ่มทบทวนนะฮะไปกดที่ไหนล่ะกดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เปิดเข้าไปมันจะมีปุ่มสีเหลืองๆอยู่ถ้าจำไม่ผิดขออภัยถ้าสีผิดขออภัยด้วยนะฮะให้คุณบอกว่าจะยื่นทบทวนสิทธิ์ไหมคุณยื่นทบทวนสิทธิ์คุณกดปุ๊บอ่าแล้วคุณก็กรอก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 ข้อมูลไปนะฮะตั้งแต่แปดถึงยี่สิบเอ็ดจากนั้นเนี่ยตามไทม์ไลน์นะฮะ นี่ฮะแปดกลุ่มแรกเนี่ยแปดถึงยี่สิบเอ็ดกลุ่มแรกก่อนแปดถึงยี่สิบเอ็ดที่คุณยื่นไปนะฮะ จะมีการประกาศผลก็คือตั้งแต่ยี่สิบสองคือข้อมูลคนไม่เยอะจะอยู่ยี่สิบสองนะยี่สิบสองจนถึงแปดมีนาคม เขาจะเริ่มทยอยนะฮะใช้คำว่าทยอยครับเพราะว่าคนเยอะเขาจะเริ่มทยอยประกาศทบทวนสิทธิ์มิฉะนั้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบสอง ไปจนถึงวันที่แปดเนี่ยคุณหมั่นเข้าไปกดใน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เข้าไปเช็คซิว่าไอ้ที่เรายื่นทบทวนสิทธิ์เนี่ยเราผ่านหรือไม่ผ่านนะครับและจากนั้นอ่ะทบทวนสิทธิ์นะกลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่มที่แปดถึงยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์คุณจะรู้ว่าคุณจะได้สิทธิ์ไม่สิทธิ์ก็คือยี่สิบสองถึง นี่ฮะยี่สิบสอง สี่แล้วก็แปดนะฮะ ถูกไหมเขาจะประกาศคือวันที่ยี่สิบสองวันที่สี่และวันที่แปดเป็นการค่อยๆทยอยประกาศนะครับกลุ่มแรกที่ยื่นอ่ะคุณจะเป็นกลุ่มนี้นะที่รีบยื่นไปแล้วทบทวนสิทธิ์แปดถึงยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ก็คือยี่สิบสอง สี่และแปดมีนาคุณจะรู้แล้วว่ากดเข้าไปดูซิว่าเราทบทวนสิทธิ์ผ่านไม่ผ่านนะฮะและจากนั้น นี่ฮะ พอคุณรู้ว่าคุณได้ไม่ได้แล้ววันที่สิบเอ็ดมีนาคมฮะ จะมีวงเงินจากกลุ่มแรกที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ก็คือกลุ่มตั้งแต่วันที่แปดถึงยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีวงเงินเข้ามาในแอปเป๋าตังแล้วนะฮะแล้วเงินงวดแรกที่คุณจะได้ ปึ้งปึ้งปึ้งนี่ฮะ ได้รับวงเงินฮะได้รับวงเงินวันที่ยี่สิบห้ามีนา กลุ่มแรกฮะถ้าคุณผ่านแล้วนะตั้งแต่คุณยื่นทบทวนสิทธิ์แปดถึงยี่สิบเอ็ดกุมภาถ้าผ่านหมดแล้วยี่สิบห้ามีนาคุณจะได้เงินก้อนแรกซึ่งก้อนแรกจะเป็นเงินทบนะฮะเงินทบของคุณนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้ไปตั้งแต่สิบแปดกุมภาคุณก็ทบไปแล้วกันว่าเงินก้อนแรกของคุณจะได้กี่พันนะฮะและจากนั้นก็สัปดาห์ละพัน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 ถูกไหมฮะใช้จ่ายย้ำฮะถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมมิฉะนั้นวางแผนการใช้จ่ายด้วย อ่ะอีกกลุ่มหนึ่งฮะอีกกลุ่มหนึ่งคุณสมบัติทั่วไปเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ได้ยื่นช่วงแรกเขาไม่ยื่นแปดถึงยี่สิบเอ็ดกุมภาเขาไปยื่นนี่ฮะไปยื่นช่วงหลังแล้วไปยื่นช่วงหลังคือคนอื่นเขาประกาศผลไปแล้วแต่เราเพิ่งยื่นเอาไม่เป็นไรเราเพิ่งรู้บ้างอะไรบ้างหรือหลักฐานเอกสารยังไงเพิ่งจะมีไม่เป็นไรครับคุณยื่นตั้งแต่ยี่สิบสองไปจนถึงแปดมีนาก็เป็นอีกกลุ่มที่สองที่กลุ่มที่ยื่นทบทวนสิทธิ์กำลังพิจารณานะฮะคุณยื่นช่วงนี้เสร็จแล้วปั๊บนี่ฮะคุณจะไปรู้ผลของกลุ่มที่สองที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ถึงแปดมีนาก็คือวันที่สิบเก้ามีนาคมกลุ่มนี้จะประกาศผลนะฮะมิฉะนั้นกลุ่มที่สองที่คุณยื่นทบทวนสิทธิ์ช้าอ่ะใช้คำนี้ละกันช้ากว่าชาวบ้านเขาเนี่ยคุณจะรู้อีกทีก็คือสิบเก้ามีนานะฮะ มิฉะนั้นบางคนเนี่ยที่เข้าไปเราชนะแล้วแบบเอ๊ะทำไมหน้าจอมันยังเหมือนเดิมทำไมรอการตรวจสอบทำไมรอการตรวจสอบเพราะว่าของคุณยังไม่ออกครับของคุณต้องอยู่ในช่วงสิบเก้ามีนาตามไทม์ไลน์แบบนี้นะฮะตามไทม์ไลน์แบบนี้และจะได้รับเงินก้อนแรกก็คือ เหมือนกันครับยี่สิบห้ามีนาคมเหมือนกันคือกลุ่มที่หนึ่งในการยื่นทบทวนและกลุ่มที่สองในการยื่นทบทวนได้เงินพร้อมกันคือยี่สิบห้ามีนาคมโอเคเข้าใจชัดเจนทุกคนนะฮะชัดเจนนะใช้ได้ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมเหมือนกันนะครับทีนี้มาดูอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงฮะคือกลุ่มที่บอกว่าตรวจสอบคุณสมบัติเรื่องเงินได้พึงประเมิน ตั้งแต่วันแรกที่คุณกดไปทบทวนสิทธิ์ปึ้งปึ้งปึ้งแปดถึงยี่สิบเอ็ดกุมภาสิ่งสำคัญที่เขาเน้นย้ำของคุณคืออะไรคุณต้องยื่นภาษีออนไลน์หลังจากยื่นทบทวนเจ็ดวัน เขายกตัวอย่างมาให้เลยนะฮะยกตัวอย่างนะฮะถ้าคุณยื่นทบทวนสิทธิ์แปดกับเก้ากุมภาพันธ์นะฮะคุณจะต้องยื่นภาษีออนไลน์ถึงวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์คือหลังจากนั้นประมาณเจ็ดวันนี่ฮะ ไม่นับเสาร์อาทิตย์นะแต่คุณยื่นออนไลน์ได้ถูกไหมนี่ฮะสิบเจ็ดกุมภาคุณมีทำทำลายคุณประมาณนี้นะมิฉะนั้นแล้วใครยังไม่ยื่นรีบยื่นบางคนบอกตกงานปีหกสามจะเอาที่ไหนมายื่น ก็ยื่นทั้งทั้งที่ไม่มีรายได้นั่นแหละครับ ยื่นไปให้ระบบของแบงค์เนี่ยมันรับรู้ว่าเออเราไม่มีรายได้เราตกงานปีหกสามมันจะได้เอาข้อมูลใหม่ของปีหกสามเนี่ยมาเป็นข้อมูลในการเยียวยามิฉะนั้นแล้วถ้าคุณยื่นช้ามันจะยื่นช้าตรวจสอบช้าหรือถ้าคุณไม่ยื่นมันก็จะต้องใช้ฐานข้อมูลปีหกสองซึ่งคุณก็บอกว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมมิฉะนั้นแล้วกลุ่มนี้ ที่คิดฐานรายได้นะคุณต้องรีบยื่นนะฮะรีบยื่นออนไลน์ครับหลายคนบอกอะไรจะไปยื่นออนไลน์ยังไงคีย์เข้าไปใน Google ง่ายมากครับยื่นภาษีออนไลน์แล้วก็กดครับกดเข้าไปมันก็จะให้เรากรอกตามรายละเอียดฮะถ้าง่ายสุดคือใครมีเพื่อนที่ยื่นออนไลน์เป็นให้เพื่อนมาช่วยง่ายมากถูกไหมฮะแล้วพวกที่ ยื่นภาษีออนไลน์เสร็จแล้วเนี่ย นี่ครับ ช่วงที่คนอื่นเขาได้ตังไปของคุณก็รอการประมวลใช่ไหมของคุณก็รอการประมวลแต่ว่า วันที่จะประกาศทบทวนสิทธิ์ก็จะเป็นช่วงท้ายก็คือสิบเก้ามีนา สิบเก้ามีนาก็คือช่วงเดียวกับกลุ่มสุดท้ายก่อนหน้านี้เหมือนกันแล้วคุณก็จะได้รับเงินก็คือยี่สิบห้ามีนามิฉะนั้นแล้วคนที่ทบทวนสิทธิ์ทุกกลุ่มจะได้เงินเหมือนกันคือยี่สิบห้ามีนาคมในเป๋าตังเป็นต้นไปเงินเนี่ยก็จะกี่พันก็ว่ากันไปในงวดแรกนะ ถูกไหมงวดต่อไปก็พัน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 ใช้คือสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะฮะโอเคนะชัดเจนนะเดี๋ยวตารางนี้ ผมจะแปะเอาไว้ให้ผมจะแปะเอาไว้ให้นะฮะผมจะแปะเอาไว้ให้ก็จะได้รู้กันว่าเออฉันยื่นไปแล้วบางคนเนี่ยคือยื่นมาแล้วยื่นไปแล้วแล้วก็กดทุกวันกดทุกวันทำไมผมยังไม่ขึ้นทำไมรอการตรวจสอบทำไมรอการตรวจสอบคือบางคนเนี่ยเข้าไป กดทุกวันเลยฮะกดทุกวันแล้วทำไมฉันยังไม่ขึ้นสักทีนึงทำไมฉันต้องรอการตรวจสอบรอการตรวจสอบใจเย็นครับเพราะว่าคนเยอะเป็นหลักล้านคนนะฮะมิฉะนั้นแล้วข้อมูลต่างๆมันจะต้องช้า นี่ฮะแล้วก็เดี๋ยวผมทำอันนี้ไว้ให้คุณก็จะรู้ว่าเออช่วงไหนแต่คุณจะเข้าไปกดดูใน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เพื่อดูว่าเฮ้ยเราทบทวนสิทธิ์ เราทบทวนสิทธิ์ได้ไหม เพราะทุกคนลงทบทวนสิทธิ์วันนี้พรุ่งนี้กดแล้วไม่ได้นะครับมันต้องใช้เวลาในการตรวจสอบแล้วคนมันเป็นหลักล้านนะฮะทางกรุงไทยต้องใช้เวลานะฮะระบบ เอ ไอ มันฉลาดก็จริงฮะแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันมิฉะนั้นแล้วมันก็ต้องมีทั้งข้อมูลเก่าข้อมูลใหม่ค่อยๆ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 ตรวจสอบกันไปนะครับสิ่งสำคัญก็คือว่าคุณมีฐานข้อมูลใหม่หรือยังอันนี้เป็นห่วงนะครับสำหรับคนที่ ใช้ฐานภาษีปีหกสองคุณรีบยื่นออนไลน์นะครับเอาคนที่เคยยื่นออนไลน์แล้วคีย์เป็นอ่ะคุณให้เข้ามาช่วยอันนั้นง่ายเลยฮะบางคนบอกตกงานไม่เป็นไรฮะก็เขียนไปแบบทั้งอย่างนั้นแหละที่ไม่มีรายได้ก็เขียนเป็นไม่มีรายได้เขาจะได้รู้และมีฐานข้อมูลใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวตารางนี้รู้วันไหนว่าทบทวนสิทธิ์แล้วได้วันไหนอะไรยังไงนะฮะ อ่ะภาวนาขอให้ทุกคนได้นะ ภาวนาขอให้ทุกคนได้ถูกไหมฮะส่วนสแกนสแกนใบหน้าผมก็จนใจฮะเพราะว่าแนะนำตามหลักวิชาการไปแล้วก็ อืมถอนหายใจแทนฮะบางคนสแกนไปร้อยรอบเลย สิบรอบยี่สิบรอบอ่ะร้อยร้อยรอบอาจจะเวอร์เกินไปแต่มันหลายรอบอาจจะถึงก็ได้สิบรอบยี่สิบรอบยังสแกนไม่ผ่านไปกรุงไทยครับให้เขาช่วยให้นะฮะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะคือแล้วแล้วไอ้เรื่องของเทคนิคบางทีผมก็ถามผมมาผมก็ตอบให้ไม่ได้เหมือนกันก็วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเอาเฉพาะเรื่องเลยนะฮะเพราะว่าหลายคนก็จะได้แบบเออเรื่องของฉันฉันจะได้ตั้งใจฟังเพราะไม่งั้นเดี๋ยวผมตอบไปเออมันสเปะสปะเดี๋ยวฟังแล้วเข้าใจผิดนะฮะถึงบอกว่าเรื่องของการทบทวนสิทธิ์เนี่ย ผมต้องใช้เวลาในการอธิบายเนื่องจากว่ามันมีสามกลุ่ม แยกย่อยฮะมีสามกลุ่มสามกลุ่มถ้าไม่อธิบายแบบนี้เดี๋ยวผมก็บางคนเขียนเข้ามาทักผมเนี่ยแค่หนึ่งบรรทัดเองว่าทบทวนสิทธิ์แล้วเมื่อไหร่จะรู้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคุณยื่นทบทวนสิทธิ์เมื่อไหร่ถามไปถามมาถามไปถามมาก็จะยิ่งสับสนและงงกันไปใช้วิธีการอธิบายแบบนี้จะเข้าใจง่ายกว่าซึ่งถ้าฟังผมไปด้วย กรุณาปริ้น อันนี้ไปดูด้วยนะฮะคุณจะได้รู้ว่าเออคุณจะได้วันไหนนะฮะการเยียวยาครั้งนี้เนี่ยใช้เอกสารเยอะมากนะครับใช้ ใช้หลายตารางเลยครับใช้หลายตารางนะครับปิ้นปิ้นเก็บเก็บไว้ด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับแชร์ข้อมูลเหล่านี้เป็นประโยชน์นะฮะ ขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตไปทำมาหากินอันอื่นก่อนนะ เป็นพนักงานเงินเดือนเหมือนกันต้องต้องทำงานนะต้องทำงานนะฮะเดี๋ยวถ้าว่างผมจะว่างว่างก็ตอบนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปไว้ให้ดูเฉยๆแล้วก็ให้ดูบ่อยๆด้วยนะขอบคุณนะครับเจอกันครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ